สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว พร้อมแล้วเด้ บาดนี้พร้อมแล้วเด้ หมอลำเฮาตั้งฉากพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ พบกันทางช่องหลักเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง อีกจักหน่อยสิไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ตั้งฉากตั้งหยังเรียบร้อยแล้วครับ กับคณะเพชรซาอุปลาซิวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ตั้งเวทีตั้งหยังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ อีกจักหน่อยมาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันทางไลฟ์สดนะครับ จันเล็กตาเพิ่นเอาเครื่องเสียงเอาหยังมาลงแล้วครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ เอามิกเอาหยังมาลงแล้วครับ เครื่องเสียงลงเรียบร้อยนะครับ พร้อม อีกสักครู่ครับจะไลฟ์สดนะครับ นี่เวทีตั้งเรียบร้อยครับพี่น้อง ถ้าตั้งแต่ศิลปินเฮามาบาดนี้เนาะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วมาไลฟ์สดนำกันอยู่สำนักงานนะครับ ตอนนี้จารย์ออกเพิ่นกะกำลังอาบน้ำแต่งตัวครับ จารย์ลอยกะให้พี่น้องเบิ่งเวทีสาก่อนนะครับ นี่ครับเวทีหมอลำคณะเพชรซาอุปลาซิว <laughs> เอาพ้อกันมื้อแลงพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับเด้อ กำลังแรงใจทีมงานนะครับ ทางช่องหลักหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ไลฟ์สดกันพี่น้อง เสี่ยออกเขาไปใส่แล้วเนาะ บัดนี้เนาะ ตั้งเวทีแล้วแล้ว โทรเอิ้นทีมงานตัวบัดนี่ มาเด้อ มาเด้อ ใส่ละ ใส่ละ ทีมงานข่อยอยู่ไสแน่ล่ะ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว หัวหน้าวงมาแล้ว เพชรซาอุปลาซิว เออ กำลังดังเนี่ยนี่ พ่ออ้วน
ก็เพชรซาอุ
พ่ออ้วนเขานำบ่มื้อนี้ <laughs> เป็นพ่อพญาเนี่ย เออ เสี่ยออกพ่อใหญ่อ้วน พระเอกโต้นะครับ นี่ สวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวแลงไปพ่อ
กินแล้วเด้
มีข้าวบ่นี่
นี่ข้าวเจ้า
นี่ห่อส้มก็ยังอยู่ อปออยู่ ก็สิปั้นข้าวก่อน ไปบ้านพระเอกตุ้มไปกินต้มปลากันแซ่บอยู่ดอก
ครับ
ใส่ละทีมงาน
เดี๋ยวกำลังทยอยมา
น้องเพลงน้องฟ้า
โอ้ กำลังแต่งตัว
กำลังแต่งตัวเนาะ เอา ข้าสันเฮาก็กินข้าวกินน้ำก่อน ใส่ปั้นข้าว
นางเอกเพลงดังเด้
โอ้ย ข้าวบ่มีก็ว่ามีข้าวบักหลายหนึ่งพุ่นว่า
นี่แม่ข้าวเจ้า
โอ้ ข้าวเจ้า
เจ้าแม่น
มีข้าวเจ้ากับส้มแม่นบ่บัดนี้ เอา เดี๋ยวอันกินข้าวจะค่ำ อุ้ย ยังนี่
อ๋อ นั่น นั่น นั่นอยู่ในหม้อ
อ๋อ อันเพิ่น อันทอดอันนั้นตัวนี้ เออ อันนี้ข้าวเจ้าได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ย อันนี้ก็จะว่าข้าวเจ้าอยู่เด้อ นี่คือศูนย์
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ยังสิมาข้าวเจ้าติ มาโลดพ่อ มาโลด
คือจังข้าวเจ้า
มื้อนี้สิมาในธีมใดพี่น้อง มาเตรียมรุ่นกันเบิ่งนะครับพี่น้อง เฮาสิจัดธีมใด เมื่อคืนนี่ธีมชุดเพชรไปแล้วครับ มื้อนี้สิธีมใด อาจารย์เล็กตาไปใส่กินข้าวแล้วบ่เล็กตา เพราะว่าพ่อใหญ่บ้านพี่พรนะครับ โมเม่ น้องหนูนาไปเบิ่งรถแห่ว่าซั่นนะครับ รถแห่เพิ่นต่อรถแห่ เพิ่นก็เลยลงไปเบิ่งนะครับ รถแห่เพชรลำเพลินนะครับ อยู่พุ้นละ ทางกรุงเทพฯพุ้นละนะครับ เดี๋ยวจังใดจังว่ากัน ทางนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของนะครับ บอสเล็กต้านะครับ พาทีมงานไลฟ์สด ให้พี่น้องเบิ่ง พอบ่เงียบบ่เหงานะครับ พอมีความเคลื่อนไหวทางทีมงานเฮา อีกจักหน่อยครับน้องๆ บ่สิเป็นน้องอุ้ม น้องอา น้องฟ้า น้องเพลงนะครับ น้องฟิล์ม น้องหยังนี่สิมาหลายอยู่ดอกมื้อนี้
ไปเปิดบ่สอนมันมาเอาเม็ดมาเหยียบกันลงไป
แม่นข้าวเจ้าบ่ บ่ได้ผมเบิ่งให้ก็ได้ มา มา มาผมเบิ่งให้
เลยบ่มั่นใจเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าคือจังข้าวเหนียวเก่านี่เนาะ
เม็ดน้อยๆเรียวๆข้าวเจ้าได้พอนี่
เออ นั่นทั้งสันเดียว
ข้าวเจ้าครับ
บ่ อันนี้ก็เจ้าเพื่อนนี่
เจ้าเจ้าเจ้านี่เขาเขียนไว้อยู่ในเจ้านี่
โอ้ยจะสอบก่อนโอ้ย
นี่เด้เขาเขียนไว้อยู่นี่แม่ ข้าวเจ้าตัวนี้
เฮ็ดได้บัดนี้
เขาเขียนไว้อยู่นี่
ก็รู้อยู่สารเจ้าบัดนี้นี่ไปเบิ่งสอบทุกนั้นดู
ข้าวเจ้าคันเม็ดน้อยๆเรียวๆนี่
คันเป็นข้าว
ข้าวเจ้าเม็ดเรียวๆข้าวเหนียวเม็ดสั้นๆก็ยังว่า
เหนียวก็แบกมาโลด
โอ้ยพอจะอ้วนมาข้าวเจ้าเลยพี่น้องครับ แม่นพอข้าวเจ้าแล้วนี่เม็ดน้อยๆเรียวๆนี่เอาเศร้าๆเอาออก
เจ้าออก
เออทางเขาหุงไงเขาหุง
เอาแค่คนนั้นตอนเทน้ำบอก
เพิ่นสิมาเขาหนึ่งว่าซั่นนี่สอบสองสอบนี่ข้าวเจ้าเบิดสอง
เจ้ามาทั้งสองเลยเนี่ยมันย่ามมาหาบ่มีเขาเจ้า
พออ้วนมาข้าวเจ้าพี่น้องคลิปนี่พออ้วนมาข้าวเจ้า
ว่ากันเฮาไปหาเขาเจ้าสิมาหุงบ่มีแหม
เบิ่งแต่น้ำมวกมันก็บ่คือแล้วเนาะ
มันมีหลายโพดบัดนี้หลายโพดเกินไป
เอา ข้าวเจ้าก็เขียนไว้อยู่ในข้าวเจ้าว่าซั่นเอาข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าพอยังอ้วนมาข้าวเจ้าแล้ว
โอ้
ข้าวเหนียวบ่มีบ่เป็นหยังกินข้าวเจ้าก็ได้ ทีมนักดนตรีไปใส่เบิดคือเงียบแท้
มีบ่มีแตะมื้อวานเขา
อันนี้เขาอันนี้กองเป่า
กินข้าวเจ้าห้องทองแล้วก่อน
โอ้เศร้าขึ้นแล้วทั้งพุ่นเพลงน้องหมิวบ่นี่ เพลงน้องหมิว อาจารย์เล็กตาขึ้นแล้วทั้งพุ่นนะครับ เอาพี่น้องอีกจักหน่อยนะครับเด้อนะครับพอกันทั้งไลฟ์สดนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวทีมงานศิลปินเข้ามานะครับเนาะวันนี้ก็จะไลฟ์สดอยู่บนเวทีที่มีหลังคาลูปแล้วก็ อยู่หน้าโรงซ้อมนี่แหละนะครับพี่น้องนะครับเนาะเอาพอกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อาจารย์เล็กตากำลังเศร้าซิก พออ้วนกำลังว่าข้าวเจ้าพี่น้อง <laughs> เอากะสิเงียบแน่จักหน่อยเพราะว่ากิจกรรมกะสิมีแต่ไลฟ์สดยามมื้อแลงทีมงานเฮาก็เลย นะครับบ่ทันมีผู้ใดเข้ามาเพราะว่านัดกันแล้วล่ะมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อทางพี่ เอานักดนตรีเฮาก็มีผู้ใดอยู่ทางพุ่นนะย่างไปซ่องเบิ่งก่อน ผู้ใดแน่เนาะอยู่พุ่นเนาะ
ค่ะ
ใส่ละศิลปินข่อยพร้อมไปเนาะทางพี่ผู้ใดแน่อยู่เพีย
ว่านพ่วงค่ะว่านเขา
ให้เวลาอีก30นาที
ได้ละค่ะมาเก็บพอดีก็ได้ละค่ะ
โอ้สองนางเอกเพิ่นสิมาสมัครอยู่คณะเพชรซาอุปาซิว น้องฟิล์มแล้วก็น้องนุ่น ผู้เล่นนอนคูรูอยู่นั่นมาล่ำเลยแล้วเด้อมาล่ำเลยแล้ว
คอนวอยคอนวอย
<laughs> คอนไหวบ่เอาว่ากันไป เอาแต่งตัวผู้ใดแน่มื้อนี้เฮา ได้ทักได้ทายหากันมีจักคน
โมโหค่ะรถเมล์มาเดี๋ยวเขามาจ้ามาเดี๋ยว
รถเมย์ไม่ได้มาเอาไม่เป็นไรแลกใต้อยู่
ติดธุระนิดหน่อยค่ะ
แลกใต้อยู่รถเมย์ไม่มาไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน มีน้องฟิล์มนะครับที่อยู่สำนักงานตัวนี้น้องฟิล์มแล้วก็น้องนุ่น น้องฟ้ากับน้องเพลงก็กำลังแต่งตัวนะครับเดี๋ยวครูมิมี่มาส่ง แล้วก็จะมีพระเอกอุ้มพระเอกอานางเอกอุ้มมาบบุสิมาอยู่ดอก พอมาขึ้นคุยกันอยู่ว่าให้มาเด้อว่าสัน แล้วก็มีพระเอกโต้แล้วก็พระเอกน้อยออกแน่นอนนะครับวันนี้
พระเอกเอ็มวีพระเอกในดวงใจด้วยนี่
พระเอกได้ดวงใจบอกพระเอกออกบ่ เอาพวกที่เราลองเพลงครูพระเอกออกมานี่เรามาลุ้นกันดู นะครับ น้องเพลง น้องฟ้า น้องนุ่น แล้วก็น้องฟิล์มนะครับ ตอนนี้ที่สแตนบายนะครับ น้องอุ้มกับน้องอาเนี่ยน่าจะมานะครับ ออกกับโตอยู่นี่อยู่แล้วนะครับเนาะ โอ้ หลายคนอยู่ดอก แต่นับเห็นในก็เจ็ดแปดคนแล้วนะ มื้อนี้อาจารย์หลอยแลกเงินมาแล้ว 5,000 สิพอบ่บุ บ่ อุ้ย บ่ปานเพิ่นสิได้ บ่ปานสิได้
สาธุ สาธุ
พี่น้องเพิ่นว่าให้แจกสดๆเลยแหม โอนมาแล้วเพิ่นอยากให้แจกสดๆ แล้วก็เขียนชื่อเพิ่น แล้วก็ประกาศชื่อเพิ่นเลยจังซี่แหม ก็เลยว่า เอ้า ก็เลยไปหากดเงินมื้อนี้นะครับ ขายปลาแห้งกับปลาแดกได้พอดี ก็เลยไปกดเงินออกมา <laughs> เบิ่งดูผู้ใดสิหมานมื้อนี้ สิมีผู้ใดให้บ่ บ่มื้อนี้เนาะ สิได้แจกพอ 200 บ่มื้อนี้ เรามาลุ้นกัน
แจกกันเองบ่ได้บ่ค่ะ
ไป ขาดทุน ขาดทุน
แจกศิลปินเองบ่ได้
โอ้ ขายปลาแดก <laughs> เอา จวดจ้าด จวดจ้าด แต่งตัวแล้วแล้ว ไปหากินข้าว กินข้าวจักค่ำสองค่ำก็จัง
โอ้ย พอแล้ว ค่ำสองค่ำมันบ่อิ่มเนาะ
เอา เท่านั้นตัว มีแต่ข้าวเจ้าไหม เฮ็ดหยังกินข้าว หรือไปสั่งข้าวข้างนอกบ่ หรือยังไง
ต้มมาม่า
ต้มมาม่ากับข้าวเจ้าบ่ เอาว่ากันไป นี่เขาก็มีส้มน้อยห่อหนึ่งออกปออยู่นี่แหละ เขาสิมาปั่นกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่มีซ้ำ พ่อใหญ่อ้วนกำลังมาข้าวเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เอา ไป กินข้าวพร้อม อีกจักหน่อยครับ พ้อกันในช่องหลักเพชรลำเพลินนะครับ สองนางเอกกำลังแต่งตัวอยู่ตอนนี้ จวดจาด จวดจาด มาแรงกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจเด้อ ไป เพชรลำเพลินเรานะครับ เดี๋ยวจะได้พบกันอีกสักครู่นะครับ จะมาในตรีมไหนนะครับ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตแจ้งข่าวพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนครับผม